สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรุ่งหรือร่วง Official นะครับ วันนี้ก็จะมานะครับผมรีวิวนะครับ full team นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาในแผนนะครับผมของรูเบนอัมโมรินนะครับผมค่าพลัง หนึ่งร้อยเก้า นะ แผนที่ใช้จะเป็น สี่ ขออภัยครับ สาม สี่ สาม นะครับแฟตนะครับผม แผนนี้นะครับผมก็เราจะมารีวิวนะครับ ก็จะเป็นแผนนะครับผมที่รูเบนอัมโมรินใช้ปัจจุบันนะครับผมก็จะเป็นวิงแบ็กสองตัวนะครับผมส่วนตัวที่ผมจะรีวิวในนี้ก็จะมีนะครับผม Charlton นะเชอร์บอบบี้ Charlton Solkjaer นะครับผมเม็ดแดงสองตัวนะครับแล้วก็โรรองบองและ อามัดเดียโรโรรองบองรีวิว stat ไปแล้วนะครับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับใน อี พี อ่า สัปดาห์ที่สามนะครับของ อี พี อ่าของแพ็คอ่า CODE:NEON นะครับผมโอเคครับ อี พี นี้เราจะมาเริ่มกันที่ Solkjaer ก่อนเลยนะครับผมตัวฟรีนะ ผู้เล่นสามดาวค่าพลังสี่นะครับผมตัวนี้หกสิบนาทีก็หมดแล้วนะผมอัพสายฟ้านะเพิ่มความเร็วนะ ตัวนี้จบฝีขาวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมพลังการยิงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับส่งบอลหนึ่งร้อยแล้วก็เลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่สิบตั้งรับหกสิบตามด้วยสภาพร่างกายนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับพลังแฝงมีหนึ่งอย่างครับคือยิงปั่นโค้งอัตราการตั้งรับปานกลางนะครับการบุกสูงนะครับ เซอร์บับบี้ Charlton นะครับมาในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นผู้เล่นสี่ดาวครึ่งนะครับยืนได้จบเกมเลยนะครับก็ท่า skill เป็นสี่ดาวอุ้ยเท้าห้าห้านะครับเท้าซ้ายนะครับ สามนะครับตัวนี้นะครับผมอู้ถือว่าโกงนะครับผมแต่แค่ร้อยสี่นะครับผมร้อยห้าเต็มนะครับผมเม็ดส้มร้อยห้าเนาะ ฝีเท้าร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็พลังการยิงร้อยยี่สิบสามนะครับการส่งบอลร้อยยี่สิบสองแล้วก็การเลี้ยงบอลร้อยห้าสิบแล้วก็การตั้งรับอยู่ที่หกสิบสภาพร่างกายแปดสิบเก้านะครับ พลังแฝงสี่อย่างนะส่งลูกไกลยิงลูกไกลนะครับ playmaker ตามด้วยยิงสายก้อยนะครับ ต่อไปครับอามัดเดียโรนะครับอามัดเดียโรนะครับผม ตัวนี้นะ เป็นผู้เล่นนะครับสี่ดาวนะครับถ้า skill สี่ดาวเล่นได้สองตำแหน่งนะครับ อาร์ ดับเบิลยู กับ อาร์ เอ็ม นะครับผมถนัดเท้าซ้ายสี่เอ้ยเท้าซ้ายห้าเท้าขวาสี่นะถนัดเท้าซ้ายนะครับผม ตัวนี้ผมอัพไม่ได้อัพเป็น ไม่ได้อัพเป็นเลี้ยงบอลนะครับผมอัพเป็นความเร็วนะครับผมแล้วอัพเลี้ยงบอลหนึ่งนะครับ ส่วน ฝีเท้านะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับพลังการยิงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับการส่งบอลหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยหกสิบห้าเลยนะครับตามด้วยการตั้งรับอยู่ที่หกสิบแปดตามด้วยสภาพร่างกายเก้าสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ เหนือชั้นนะครับพลังแฝงมีแค่อย่างเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาขึ้นไปเล่นปีกนะครับผมแล้วเอามาร์คออริอุยไปยืนวิงแบ็กช่วยนะครับผม โอเคครับผมต่อไปนะครับผมบทบาทนักเตะ บทบาทนักเตะนะครับ บทบาทนักเตะนะ ฟรีคิกระยะใกล้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นเซอร์บ๊อบบี้ Charlton ละกัน เพราะว่าเราจะรีวิวเขาเนาะ ส่วนฟรีคิกระยะไกลเป็นเอาอามัดดิโรละกันนะครับ เตะมุมซ้ายขวาเป็น แบ็คแฮมฝั่งขวานะครับแบ็คเอ้ยแบ็คแฮมฝั่งซ้าย ส่วนอามัดดิโรฝั่ง ขวานะครับ ให้มันเปิดโค้งเข้าไปนะ จุดโทษเอาเป็น Solkjaer แล้วกันนะ เพราะว่าเรารีวิวเขานะครับผม กัปตันเป็นโรลองบองนะ
โอเคครับ มา มาลองเล่นเขากันนะครับผมในแรงนะครับผม ก็คือโอ้โหกว่าจะได้คลิปนี้นี่คือแบบโคตรเหนื่อยนะครับผม ข้อเสียของการ full team นะครับคือ ทุกคนเขาจะตั้งใจเล่นกับคุณหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นแบบ แรงเท่าไหร่ก็ช่างอ่ะ คือมันจะเม้มหมด มันจะตั้งใจนะครับ แบบว่าเหนื่อยมากกว่าจะได้แบบ คลิปนะครับผม ก็ อยู่นี่แหละนะครับผม เก้า เค นะครับผม โอเคครับ มา มาลองเล่นเข้ากันในแรงนะครับ ของเราฟูลแมนยูครับ มา เขาได้เคลียร์ก่อนนะครับ กัตโป กัตโปโดนปั๊ม ยกไอ Charlton ให้มาที่เดียโรยกมาลูกนี้โซชา ยังได้อยู่ แย่งกันไปแล้วเข้าทาง Solkjaer เรียบร้อยครับผมซ้ายคมๆครับ โอ้โห นี่แหละครับเขาเรียกสัญชาตญาณกองหน้าครับผม จับปุ๊บยิงปั๊บนะครับ บอลปั๊มไม่เหมือนไม่มีอะไรนะครับ เหมือนจะไม่ได้แล้ว แต่ว่าเข้าทางนะครับ จับแล้วยิงด้วยซ้ายเลยนะครับ แต่งหนึ่งจังหวะนะครับ โอเคครับ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับ มา เขาได้เคลียร์นะครับ ผมมากัตโปให้เจอราร์ด นี่อีวานเทอร์นี่ให้มา วาเวเด้ วาเวเด้โอ้โหวาเวเด้เดวเดียวผิว ลูกนี้ กัตโปจะตอกส้น เราตัดได้คริสเตียโนโรนัลโด โซชา โซชาให้มาที่โรนัลโด โรนัลโด โซชายก จะยกไหมไม่ยกให้ที่บับบี้ Charlton Charlton โดนปั๊ม ไม่ฟาว ลูกนี้เขาเล่นเล่นเลยฮาซา ให้มาที่เจอราร์ด วาเวเด้ให้มาที่กัตโป แทงมาฝั่งขวา ลูกนี้ แทงเข้ามาอย่างได้อยู่ที่นาซาครับ นาซาเตะสาดยาวขึ้นมาเลยเล่นเร็ว โอ้โห ไม่ตรงเดียโร่นะครับผม อามัดนะครับผมยืนไกลไปหน่อยนะครับ ฮาซาทุ่มมา เอ้ย ขออภัยครับ บอลถึงกัตโปแล้ว กัตโป กัตโป หลบ หลบสอง หลบสาม ไหลมาลูกนี้ แทงมาลูกนี้ ปั๊มโดยโรมบอง บองให้เร็วมาที่อามัด ลูกนี้บอลถึงโซชา โซชาหาเพื่อนวิ่งก่อน แล้วยกมาลูกนี้ โอ้โห ยกผิดนะ จะยกให้โรนัลโดนะครับผม ลูกนี้เขาเล่นเร็วมา โอ้โห บอลไม่ถึงแล้วเราโลกนะครับผมลนนะ จ่ายออกไป ลูกนี้มา อาซา แล้วยิงติดบล็อกครับผมเจอราร์ดนะครับผม ได้เตะมุม โยนมาลูกนี้ โลลงบองเคลียร์ได้สวยครับ ไปแก้วชไวเน่ชไวนี่ ยกให้มาที่คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดโรนัลโดตอกโรนัลโดจี้มาแล้วโรนัลโดแต่งแล้วปั่นติดลูกนี้โซชาครับผมสัญชาตญาณกองหน้ายืนถูกที่ถูกเวลา สองศูนย์ ครับ โอ้โหซ้ำจากลูกผิดพลาดของคริสเตียโนโรนัลโดครับดูครับเขาเสียบแล้วบล็อกจังหวะยิงพอดีนะครับทำให้แหล่มันยังเข้าทางโซชานะครับ โอ้โหสัญชาตญาณกองหน้าครับยืนถูกที่ถูกเวลา ไปครับไปต่อครับ ลูกนี้ ไหลมา ขึ้นเกมมา ฮาซาให้มาที่กัตโป ยังติดอยู่แทงมาลูกนี้อาเดียโรโอ้โหเดียโรไม่ได้เกิดเลยนะครับผม อืมไม่เป็นใจเลยบอลนะครับผมไปที่โซชาคนเดียวเลยนะครับ ไปโซชาให้มาที่คริสเตียโนโรนัลโด จะทำให้ทิกได้ไหมโยนไปลูกนี้ โซชาโอ้โหฉกไม่ได้นะครับผม วาเวเด้ ขึ้นเกมมา บอลถึงกัตโปแล้ว ฮาซาฮาซาให้มาที่กัตโปเจอราดครับขออภัยครับพากผิด เจอราดเจอราดวนวนวนอื้อหือเสียสมาธินะครับ เราฉกมา ลูกนี้จะสวนกลับมาที่ยัสตัมเอาบอลขึ้นมาโซชาให้มาที่อามัดเยโร่โอ้โห อามัดไม่ได้เกิดเลยครับโอ้โหโซชายังได้อยู่โซชาพลิกแล้วโยนมาลูกนี้คริสเตียโนโรนัลโดเรียบร้อยครับผม แฮตทริกครับผมเอ้ยขออภัยครับ แอสซิสต์ไปหนึ่งยิงสองครับผมโซชาแล้วเราพักเขาแล้วนะเปลี่ยนตัวออกนะมันเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ มามาต่อกันนะครับผม ยังได้อยู่ ไม่เป็นไรครับโซชาเกิดไปแล้วนะครับเอาตัวอื่นเกิดมั่ง นะครับ สองประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับอืมโซชา นี่กัตโป ลาซินยามา คิมินแจ บอลมาที่กัตโปแล้ว เซอร์บาบี้ชตันแทงขึ้นมาโรนโดแปะมาให้ที่ชวานี่ ชวานี่โอ้โหพลาด ยังได้อยู่เซอร์บาบี้ชตันอ่านเกมขาดตัดมาสวย ลูกนี้ยังไงแบ็คแฮมให้มาที่เยโร่ตัดมาลูกนี้มาร์คอริอุยจีเข้ามาแล้วไหลมาลูกนี้ยังคืนมาอริอุยแตะมาเดียโร่ยิงแล้วก็ฉลับ ปีเตอร์เช็คยังรับไม่ได้ครับโอ้โหไม่เกิดจริงๆครับเดียโร่ โดนคุมกำเนิด ไปแก้วนะครับผมมาแล้วขึ้นเกมฝั่งขวามาลูกนี้ลูกนี้พลิกพลิกแล้ววนวนยังไงจุบจับชับจุบจับชับชุบจับชับโอ้โหปั๊มได้เราสวนกลับครับลูกนี้คริสเตียโนโรนัลโด ให้มาที่ Charlton แทงมายังไม่ถึง โดนตัดกลางทางก่อน กัดโป กัดโปปั่นเรียบร้อยเลย จากความผิดพลาดนะครับ จะสวนกลับแต่โดนเขาตัดได้ หนึ่งสาม ครับผมไล่มาแล้วนะครับ Dialo ยกมาลูกนี้ ได้ไหม บับบี้ Charlton ไม่ได้นะครับ ขอไปครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ ลูกนี้ Dialo Dialo หลบ Dialo หลบมั่ง Dialo หลบ โอ้โห เสียบ Dialo จะเกิดไม่ได้เกิดนะครับผม โอ้โห ลูกนี้พลาดแล้ว จะให้ Dialo ไม่ยิงนะครับผมจะให้ปั้นปั้น Dialo โอ้โห ไม่ให้ Dialo ผมเกิดจริงๆครับผม อามา Dialo ไม่เกิดครับเกมนี้เป็น Solkjaer ที่เกิดไปนะครับ โอ้จะปั้นสักหน่อย โอ้ไม่ได้เลยนะครับผม โอเคครับก็จบคลิปนะครับผมเป็น สอง ประตูจาก Solkjaer และหนึ่ง แอสซิสต์นะครับผมและคริสเตียโนโรนัลโดทำประตูที่ สาม ไปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ